ในช่วง Anti Aging วันนี้เรายังคงอยู่กับอาจารย์การนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนึ่งเรื่องที่เราคุยกันแล้วเป็นประเด็นยอดฮิตนะคะ ของสาวๆ แล้วเชื่อว่าแฟนๆรายการหลายๆคนเลยก็คือเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก คือมีเพื่อนนกแล้วก็ผู้ชมรายการหลายคนเลยค่ะ ออกกำลังกายดีเชียว แล้วก็อาหารการกินก็ควบคุม แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเครียดหรืออะไรทำให้แบบที่ทำมาทั้งหมดอะพ่ายแพ้ไปกับการกินอะไรหวานๆแล้วน้ำหนักก็ไม่ลงเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าหนักใจเพราะว่าหลายคนจะเข้าใจว่าการที่น้ำหนักเพิ่มเนี่ยเป็นเพราะกินของมัน
ค่ะ
แท้ที่จริงแล้วตัวที่ร้ายกว่านั้นคือของหวาน
น้ำตาล
น้ำตาลที่เรารับประทานเข้าไปเราใช้ไม่หมดเราไปใช้เป็นพลังงานไม่หมดร่างกายก็เสียดายเก็บไว้สะสมเป็นไขมันสะสมนะครับและในการที่เราจะคุมอาหารเนี่ยก็ต้องเลือกพยายามทานที่น้ำตาลน้อยสมัยนี้ก็มีคำว่าค่าน้ำตาลนะครับหรือภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า glycemic index นั่นเราก็จะเลือกอาหารที่ค่าน้ำตาลค่อนข้างต่ำแทนที่จะทานข้าวเจ้าก็ทานข้าวซ้อมมือทานข้าวกล้อง
พูดถึงไฟเบอร์นะคะ ถ้าเกิดสมมติเราทานเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ย วันหนึ่งเขาว่าต้องให้ได้ผัก สี่ถึงห้า ขีด
ใช่ครับ
ต่อวัน แต่บางทีมันทานไม่ถึงจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดช่วงมื้อกลางวันเนี่ยมีเวลาสั่งอาหารตามสั่ง มีอะไรที่อาจารย์แนะนำชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนที่ค่อนข้างเร่งรีบ และอาจจะทานได้ไม่ทั่วถึงนะคะ
สิ่งที่น่าจะน่ารู้แล้วก็อยากจะฝากไว้ก็คือว่าไฟเบอร์หลายชนิดมีคุณสมบัติต่างกัน ไฟเบอร์บางชนิดที่เรียกว่าคุณสมบัติไฟเบอร์ละลายน้ำละลายแล้วเข้าไปพองในท้องนะครับก็ทำให้เราอิ่ม แต่ไอ้ละลายแล้วพองในท้องบางตัวก็พอเขาพองปั๊บเขาก็ปิดกั้นการดูดซึมสารอาหารทุกอย่าง ซึ่งบางทีเรายังอยากได้อยู่เราทานน้อยแต่เราอยากได้ก็ต้องเลือกชนิดที่เขาไม่ปิดกั้นคือสามารถทานแล้วยังดูดซึมสารอาหารได้วันนี้เนี่ยมีสองตัวที่ที่พูดกันถึงอยู่เยอะและน่าสนใจอันนึงก็เป็นไฟเบอร์ที่ได้มาจากผลไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากัวกัมเจ้าไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยพอเขาละลายน้ำแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรผสมอยู่เพราะว่าเขาไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสอีกอันนึงก็เป็นไฟเบอร์ที่ทำให้อิ่มแต่ไม่ยับยั้งการดูดซึมไฟเบอร์ชนิดนี้เนี่ยได้มาจากข้าวโอ๊ตเป็นไฟเบอร์ที่ชนิดที่สกัดมาจากข้าวโอ๊ตก็มีภาษาในในศัพท์ก็เรียกว่า oat beta-glucan เป็นลักษณะของไฟเบอร์เข้มข้น แล้วพอทานเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปเพิ่มความข้นในท้องนั้นถ้าเราสามารถจะทานก่อนมื้ออาหารได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำให้เราทานอาหารน้อยลงไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
ทีนี้มันมีประเด็นอันนึงที่เกริ่นไว้ในตอนแรกคือติดหวาน มีอะไรที่ช่วยได้บ้างไหมคะ คือความเครียดหรืออะไรเงี้ย มันก็ส่งผลทำให้มี sugar craving
คือเรื่องติดหวานเนี่ยอาจจะมาจากหลายสาเหตุเป็นทั้งรสนิยมส่วนตัวเป็นทั้งกลไกภายในเช่นเราเครียดเวลาที่เราเครียดมีกลไกหลายอย่างที่ทำให้สุดท้ายแล้วเราอยากได้น้ำตาลเพิ่มแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยากได้ของหวานพอทานของหวานแล้วสบายขึ้นครับท่านพอรู้ว่าอย่างนี้เนี่ยก็กลับมาถึงเบสิกเลยว่าพยายามอย่าเครียดนะครับพยายามหนีห่างความเครียดบางทีพูดง่ายทำยากแต่ก็ถ้ามีสติและรู้รู้สำนึกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คงพอจะทำได้ระดับหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์การอย่างสูงเลยค่ะ
ครับผม
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น